แม่ล่าสุดนี้นะครับก็ถ้าว่าตามสื่อโซเชียลนะครับก็มีดราม่านะครับดราม่านะดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของลิเวอร์พูลแมนยูดราม่าเรื่องแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของลิเวอร์พูลแมนยูที่จะมาในส่วนของประเทศไทยเนาะในเรื่องของการที่จะมาเตะนัดกระชับมิตรนัดพิเศษนะครับ <laughs> อย่างที่เรารู้กันดีเนาะดราม่านี้นะมันก็เป็นเรื่องของการขายตั๋วนะครับเรื่องของการขายตั๋วนะครับนะคนที่ซื้อไปทีแรกนะฮะก็ได้ราคาสูงแล้วคนที่มาซื้อรอบหลังครับกับ Facebook นะครับมีแม่ค้าออนไลน์มาขายเนี่ยก็ได้ราคาถูก ก็ นู่นนี่นั่นกันไปตาม ข่าวเฉาเลยนะครับนะหรือว่าเป็นข่าวที่แบบเป็นเป็นเป็นไปในทางที่ไม่ดีแล้วกันนะครับมีดราม่านั่นแหละ นะก็ จบจากข่าวนั้นไปเนี่ยนะครับก็ ไม่รู้ว่าข้อสรุปเป็นยังไงสรุปปุ๊บทั้งลิเวอร์พูลทั้งแมนยูออกมานะครับประกาศเลยนะครับบอกว่าเออเนี่ยเวลาแบบไม่สนับสนุนนะครับว่าให้มีการที่แบบ ขาย ตั๋วของทั้งแมนยูและลิเวอร์พูลแล้วก็บอกว่าเออจะมีการไปกินข้าวกับนักเตะอะไรประมาณนี้นะผมเอาแบบสรุปสรุปให้แล้วกันนะฮะมันไม่มีเกิดขึ้นจริงหรอกที่ ทั้งนักเตะของลิเวอร์พูลแล้วก็นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะไปกินข้าวกับแฟนคลับนะครับหรือแฟนบอลนะครับหรือใครก็ได้ที่เป็นสิทธิพิเศษอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันมันยากมากเขาเซตมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยคือทางสโมสรเขาทั้งคู่เขาออกมาประกาศเลยนะมันเป็นอะไรที่ยากมากที่ทั้งลิเวอร์พูลและแมนยูจะออกมาประกาศแบบว่าเออบอกไปยังประเทศ เออหรือคนที่จัดงานนะครับว่าเอออย่าทำแบบเนี้ยนะภาษาเราเลยคืออย่าทำแบบนี้นะครับเขาค่อนข้างรักษาความเป็นส่วนตัวให้นักเตะนะครับแล้วเขาต้องดูแลนักเตะอีกนะครับดังนั้นเนี่ยมันคง special ไม่ได้นะครับนะ จบจากดราม่านั้นมาเนี่ยก็มีดราม่าอีกดราม่าหนึ่งก็คือดราม่าเรื่องของการ เอ่อการล้อเลียนกันใช้คำว่าการล้อเลียนกันแล้วกันนะครับมันเป็นการล้อเลียนกันอย่างปกตินะครับปกติแมนยูกับลิเวอร์พูลมันก็ล้อกันนี่แหละนะหนุนก็นี่ก็นั่นตอนสมัยลิเวอร์พูลไม่เก่งแมนยูก็มาล้อลิเวอร์พูลว่าเออเจอหลาดลื่นล้มบ้างเจอหลาดแบบ ไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกบ้างก็ล้อกันไปว่ากันไปว่ากันมานะครับนะมันก็เป็นสีสันของฟุตบอลนั่นแหละผมก็ถูกล้อมาตั้งแต่ สมัยประถมมัธยมแล้ว <laughs> จนเพิ่งมาลืมตาอ้าปากได้เมื่อลิเวอร์พูลมันเก่งขึ้นอะสมัยเจอร์เก้นคล็อปป์แล้วก็ได้แชมป์อย่างเงี้ยนะครับ นะก็เป็นสีสันเป็นปกติแต่ทีนี้เนี่ยในขอบเขตของการล้อเนี่ยถ้า ถ้าดูแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีขอบเขตกันบ้างนะครับมันก็ต้องมีขอบเขตกันบ้างนะครับเช่นเรื่องของการเสียชีวิตใช่ไหมหรือเรื่องของการที่แบบด่าพ่อล่อแม่กันไปหรือจะเรื่องของการที่ล้อกันจนเกิดการฆ่ากันตายได้หรือเอาล่าสุดเนี่ย คือผมก็อ่านมาจากหลายๆเพจนะครับนะนะผมก็อ่านมาจากหลายๆเพจไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นของคุณบอบูนะครับหรือว่าจะเป็นของคุณวิเคราะห์บอลจริงจัง นะครับก็ ได้ข้อสรุปของแกก็ก็เขียนได้ดีนะครับก็เลยมองว่าเออเอามาแชร์กันดีกว่านะครับก็ขอให้เครดิตแกด้วยนะในมุมมองของผมเนี่ยมันเป็นเรื่องของเอ่อแฟนบอลนะครับเอา ปี๊บมาคุมหัวนะครับเป็นในส่วนของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นปี๊บคุมหัวเงี้ยนะครับแล้วก็ใส่เสื้อ นะครับใส่เสื้อของแมนยูนะครับซึ่งเสื้อตรงนั้นมันยังไม่ถูกขายเลยก็คือว่าง่ายๆเนี่ยก็คือว่า มันเป็นการล้อในในมุมที่แบบปี๊บคุมหัวไปเถอะอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ใส่เสื้อของแมนยูเงี้ยซึ่ง ตรงนั้นมันขำกันไม่ค่อยออกแล้วกันนะครับนะแล้วก็อีกอย่างเนี่ยคือ เขามันเป็นเหมือนการบ่งบอกแหละว่าเราไปซื้อเสื้อก๊อปเกรด เอ มานะครับนะแล้วภาพนี้มันก็แชร์ไปในโซเชียลเดี๋ยวนี้มันก็ไวนะครับ ก็ประมาณ เรื่องเรื่องหักมุมก็คือมันไม่ใช่แฟนแมนยูมันกลายเป็นแฟนลิเวอร์พูลนี่แหละเป็นคนไปซื้อเสื้อแมนยูแล้วก็สกรีนขึ้นมาเองนะครับนะเสื้อเสื้อไม่แท้ด้วย สกรีนขึ้นมาเองแล้วก็ปี๊บคลุมหัวนะครับมันก็ ถามว่าเป็นสีสันไหม ถามว่าเป็นสีสันไหมมันก็ถ้าจะบอกว่าเป็นสีสันในมุมของเขามันก็เป็นสีสันนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามองในมุมที่แบบ เออจะทำทั้งทีเนี่ยแบบมันก็น่าจะดูด้วยนะครับว่าผลที่ตามมามันจะเป็นอะไรนะครับใช้คำว่ามันเป็นบางกลุ่มแล้วกันนะครับใช้คำว่าแฟนบางกลุ่มแล้วกันนะครับเพราะว่าขอบเขตของแต่ละคนมันก็มีนะครับแต่สิ่งที่แน่ๆเลยเราไปเอาเสื้อไม่แท้มานะครับเราไปเอาเสื้อก๊อปเข้ามาอีกเงี้ยแล้วเหมือนไปใส่ใส่เขาเงี้ยนะครับเหมือนไปใส่ร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนแบบเออผมว่ามันก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะครับผมเองก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับผมว่าการหยอกล้อหรือการแขวะ หรือการเขาเรียกว่าการแบบโจมตีหรือแซวหรืออะไรเงี้ยมันมีตั้งหลายวิธีมันมีตั้งหลายวิธีนะครับก็ทำให้มันดูน่าเป็นสีสันหน่อยแล้วกันนะครับอย่างนี้มัน เราก็เป็นแฟนบอลนะเราก็รู้สึกเอออะไรทำไมเราจะต้องไปทำกับเขาแบบนั้นเงี้ยมันไม่น่ารักกันนะครับนะแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นกันว่ายังไงลองแชร์กันหน่อยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ